สบายดีพี่น้องเนาะ FC ของสาวลาวสาวลาวมื้อนี้ก็ ได้อยู่ที่ สถานีสนามชัยเนาะพี่น้องก็ สาวลาวก็สิได้มาลองเบิ่งนั่งรถใต้ดินอีกครั้งหรือ MRT เนาะ ก็สิลองนั่งจาก สนามชัยไปสามย่านเนาะพี่น้องสาวลาวก็ตื่นเต้นคือเก่าหั่นล่ะบ่มีหยัง พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอู้มาเบิ่งอันนี้เนาะหม้องสถานีเพิ่นน่ะแบบไทยๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวลาวให้เบิ่งเด้อ โอ้ เพิ่นตกแต่งแบบไทยๆเนาะพี่น้องว้างามอีหลีอันนี้มันเป็นสถานี สนามชัยเนาะชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินของเพิ่นเนาะโอ้เพิ่นตกแต่งแบบไทยๆคือว่าสวยงามมากแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย ก็ ไปหม้องใดก็ตื่นเต้นคือเก่าเนาะ สาวลาวก็บ่เคยไปหม้องใดก็ สิได้ลอง ไปเบิ่งเพราะว่าก็อยากรู้ว่าการเดินทางทางรถไฟมันเป็นแนวใดเป็นจั่งใด ก็คือว่า เพิ่นตกแต่งได้งามอีหลีเนาะ แบบไทยๆสวยอีหลีแบบมีอิหยังหั้นนะตื่นเต้นคือเก่าหั้นล่ะ เออ หม้องเพิ่นขึ้นมาจากรถไฟใต้ดินเดะนี่พี่น้อง โอ้สาวลาวก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งคือเก่าหั้นล่ะ คือว่าเพิ่นตกแต่งได้งามอีหลีเนาะอันนี้มันเป็นชั้นใต้ดินเด้อ ของสถานีเพิ่นสถานีสนามชัย สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย สาวลาวก็ได้นั่งจากสถานีบางหว้าเนาะมาลงสถานีสนามชัย นี่แหละพี่น้องเอ้ย คือว่าตกแต่งได้งามอีหลี คนไทยเพิ่นก็ตั้งเก่งอีหลีได๋บ่แม่นว่าอันสาวลาวญ้องเด้อก็เว้าจากความแบบ ใจจริงอะนะแบบ ก็เพิ่นก็ได้เฮ็ดแต่หม้อง สถานีบ่สถานีรถไฟน่ะมันตกแต่งได้งามอีหลีเนาะ ถือว่าแบบ ก็บ่แปลกนะว่านักต่างชาติหรือนัก ท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นถึงมาหลายแบบการเดินทางการหยังก็สะดวกสบายนะพี่น้องเอ้ยสาวลาวก็ลองเบิ่งคือกันว่าเป็นจั่งใดนี่แหละ ถือว่าบ่แปลกพี่น้องเอ้ยสาวลาวมาเห็นยังว่าตะลึงนะหรือแบบทึ่ง ในความแบบเจริญแบบของเพิ่นตกแต่งได้งามแบบสามารถเฮ็ดรถไฟใต้ดินหรือลอดแม่น้ำก็ได้หั้นนะสาวลาวก็เลยแบบมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะนำกันว่าเป็นจั่งใดนะก็ถือว่าสวยงามนะ สาวลาวก็สิได้ซื้อตั๋วเนาะพี่น้อง ซื้อตั๋วจากนี่แหละสนามชัยไปสามย่าน นี่กับ นี่ล่ะมากับคนขี้ดื้อ พี่น้องชาวลาวก็สิได้ทำการซื้อเนาะ ซื้อบัตรนี่แหละ ไปสามย่าน โอ้ยเนาะ โอ้ยใส่ตังค์บ่ครบพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ยเนาะ โอ้ย ใส่เหรียญพี่น้องเอ้ย โอ้นี่แหละ ออกมาเลย นี่แหละทำการซื้อตั๋วเนาะพี่น้อง นี่แหละสาวลาวนี่ตั๋วเพิ่น เนาะพี่น้องเราก็สิได้ทำการ ลงไปชั้นล่าง ไป นั่งรถไฟ ไปชั้นล่างเนาะ เนาะพี่น้องเราก็สิได้ลงไป ชั้นล่าง เราก็สิได้ลงไปชั้นล่างเนาะ โอ้สาวลาวก็ อันนี้นิดนึง <laughs> ตกใจนิดนึงเด้อพี่น้องเราก็ลงไปชั้นล่างนี่แหละ ไปรอขึ้นรถไฟ โอ้ เราก็เลยลงมาชั้นล่างเนาะ ทุกคนเพราะว่าก็รอรถไฟคือเก่าคือเริ่มละ สาวลาว อันนี้เป็น อู้ฝั่งนั้นก็รถไฟเนาะทุกคน โอ้มีสองข้าง สองข้าง อันนั้นก็เป็นทางสาวลาวลงมาเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้อง โอ้คือว่ารถไฟทั้งสองข้างเลยนะอันนี้ก็ รถไฟเด้ที่เพิ่นยืนกันรอขึ้นรถไฟเนาะ ทุกคน ถือว่าคนยืนรอรถก็หลายนะ อันนี้สาวลาวอยู่ชั้นใต้ดินคือเก่าเลย รถไฟใต้ดินเนาะรถไฟ MRT ตื่นเต้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยอาจสิได้ยินคำเว้าหลายๆแหน่เพราะว่าบ่มุมตื่นเต้นนะ เนาะรถไฟก็มาแล้วมาพอดีพี่น้องเอ้ย
รถกำลังจะถึงกรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ
โอ้กลัวในรถทุกคนเฮาก็อยู่ในรถไฟเรียบร้อยแล้วเนาะรถไฟมันกำลังออกตัว นี่ละอยู่ในรถคนก็ หลายนิดนึง อันนี้ศาลาอยู่ใต้ดินเด้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยข่อยเมารถได้แล้วนี่ ทุกคนเอ้ยเมารถไปเดินก็สิบ่ได้นี่ คนขี้ดื้อมันหัวคน <laughs> สมกับบ่ไปหยังคือเขาคือว่า บ่ออกจากบ้านคือว่าเนี่ยเมารถเมาล่างนั่งรถไฟก็เมารถข้อยก็ ป๊ามาเห็นแต่ละสถานีก็ มีแต่สถานีใหญ่เนาะ เมารถยังว่าคอยย่างอยู่เดี๋ยวนี้เกือบห้างใส่รถเพิ่น ดีนะพกถุงมาบ่แม่นบ่เว้าเอาเด้อพี่น้องเอ้ยข้อยพกถุงยางก็สิว่าเว้าเกินไปก็มีถุงยางอีหลีเดะ นี่ถุงยางของสาวลาวพกมานี่บ่แม่นว่าเว้าเอาเด้พี่น้องเอ้ยข้อยเมารถแต่ว่าข้อยก็ สู้ตายนะเว้าง่ายซะก็อยากถ่ายพี่ๆน้องเบิ่งอู้มาเห็นก็ ตื่นเต้นคือเก่าแต่ละหม้องแต่ละสถานีเนาะอันนี้เราก็มาฮอดสามย่านเลย สามย่าน เนาะ พี่น้องเราก็สิขึ้น ไปข้างบนเนาะ ข้างบนของ อิหยัง เราอยู่ใต้ดินบ่นี่
<laughs> อยู่ใต้ดินนี่นี่
โอ้ยยังนึกว่าข้างบนอยู่ใด เราก็สิขึ้นไปข้างบนเนาะทุกคน
นี่ไงทางออก
ทางออกทางนี้แม่นบ่
ไปด้วยตัวนี้
เนาะพี่น้องเราก็สิได้ขึ้นตั๋วเพิ่นเนาะนี่สองทาง ไป เราขึ้นไปข้างบนเนาะ ขึ้นไปข้างบนพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปชั้นบน โอ้คือว่า เพิ่นใหญ่โตอีหลีเนาะสถานีสามย่านก็ได้จักทางออกทางใด พี่น้องเอ้ย โอ้ก็แม่นหลายทาง หลายทางอีหลีอันนั้นจักเพิ่นไปทางใดทุกคนเอ้ยสาวลาวก็งง อันนั้นมันก็ อีกทางหนึ่ง อันนี้ก็อีกทางหนึ่ง
งามอีหลีมุมนี่นะ
พี่น้อง สาวลาวก็ขึ้นมาชั้นบนน่ะเนาะ เพราะว่าถ่ายฮอดแต่ลงสถานีสามย่านแหละพี่น้องเอ้ย ก็สาวลาวก็ขอบใจ FC ทุกคนเนาะ ที่คนเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวลาวแหน่เด้อ เป็นกำลังใจสาวลาวได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่ๆ น้องๆ FC เบิ่งเนาะ สาวลาวก็ขอบใจหลายที่แบบมากดติดตามหรือกดแบบกดแชร์ กดเป็นกำลังใจสาวลาวเนาะ ขอบใจหลายเด้อ